กอก เก็บบักกอก อุ๊ย บักกอก บักกอกอย่างหลายเลย
ดูไหมนี่
กัดบ่ บ่กัด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้กะเช้าวันอาทิตย์เนาะ เช้าวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์คัก คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก สิถ่ายคลิปไปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายๆ ขาเลาะ ขาเลาะ มาชมบรรยากาศ งามอีหลี ยอมรับ อุดมสมบูรณ์กาฬสินธุ์ <laughs> จำกันบ่ได้แล้วบาดนี้
แป๋วค่ะ แป๋วค่ะ บ้านผู้ใดเนี่ย
จำกันบ่ได้แล้วบาดนี้
แป๋วค่ะ แป๋วค่ะ เออ ไปเก็บไป
งามอีหลี ข้าว ขอถ่ายข้าวเนี่ย อู้ย งามคัก งามคัก ข้าวนาปังเพิ่น งามอีหลีเลยเพื่อนๆ งามคัก อู้
บ้านผู้ใดเนี่ย
จำกันบ่ได้แล้วบาดนี้
แป๋วค่ะ แป๋วค่ะ
บรรยากาศอันติดเขื่อนลำปาวเด้อค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวมาเลาะ มาเลาะ มื้อนี้ขาเลาะ ขาเลาะ อาทิตย์ มาเลาะจ้า มาเลาะ มาเลาะ เลาะชมวิวบรรยากาศ กัดดอก อู้ มะกอก มะกอก ขอถ่ายบรรยากาศ อู้ย น้ำไหล น้ำไหลเพื่อนๆ น้ำกอก เก็บบักกอก อู้ บักกอก บักกอกอย่างหลายเลย
ดูไหมนี่
กัดบ่ บ่กัด บรรยากาศอันติดเขื่อนลำปาวเด้อค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวมาเลาะ มาเลาะ มื้อนี้ขาเลาะ ขาเลาะ
บ้านผู้ใดเนี่ย
จำกันบ่ได้แล้วบาดนี้
แป๋วค่ะ แป๋วค่ะ
งามอีหลี ยอมรับ อุดมสมบูรณ์กาฬสินธุ์
บ้านผู้ใดเนี่ย
จำกันบ่ได้แล้วบาดนี้
แป๋วค่ะ แป๋วค่ะ
ขาเลาะ ขาเลาะ มาชมบรรยากาศ กัดดอก อู้ มะกอก มะกอก ขอถ่ายบรรยากาศ อู้ย น้ำไหล น้ำไหลเพื่อนๆ น้ำโดนๆ มา ถ่ายวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ งามอีหลี ยอมรับ อุดมสมบูรณ์กาฬสินธุ์ งามอีหลี ยอมรับ อุดมสมบูรณ์กาฬสินธุ์ค่ะ พี่น้องเอ้ย กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำ ถิ่นหยังคือเพิ่นว่าอิหยังเกาะ กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ
เออ ไปเก็บไป
งามอีหลี ข้าว ขอถ่ายข้าวเนี่ย อู้ย งามคัก งามคัก ข้าวนาปังเพิ่น งามอีหลีเลยเพื่อนๆ งามคัก อู้ บักกอก เก็บบักกอก อู้ บักกอก บักกอกอย่างหลายเลย
ดูไหมนี่
กัดบ่ บ่ ยังอีก คำพังเพยของขวัญ ค่ะ พี่น้องเอ้ย กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำ ถิ่นหยังคือเพิ่นว่าอิหยังเกาะ กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ
<laughs>
อุ้ย บรรยากาศมื้อนี้ขี่ซาเล้ง ซาเล้ง <laughs> เลาะ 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 มื้อนี้ยายพาเลาะ ขาเลาะ มื้อนี้ขอเปลี่ยนขาเลาะ กดมา โอ้ย จะแม่นเพิ่นงามคัก ข้าวเพิ่น ข้าวนาปังเพิ่นงามงามเพื่อนๆ บรรยากาศดีดี บ้านเพิ่นบรรยากาศอย่างดีเลย เฮ็ดนาปัง อยู่ติดเขื่อนลำปาว อยู่ติดเขื่อนลำปาว พุ้นน่ะ ข้าวนาปังเพิ่นงามงามเพื่อนๆ งาม งามคัก ป๊าด อุดมสมบูรณ์ ข้าวนาปังเพิ่นก็งามงาม งามคักเพื่อนๆ อ้าย โดนๆ มาถ่ายวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ทิศ มาเลาะจ้า มาเลาะ มาเลาะ เลาะชมวิวบรรยากาศ อุ้ย บรรยากาศมื้อนี้ขี่ซาเล้ง ซาเล้ง <laughs> เลาะ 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 มื้อนี้ยายพาเลาะ ขาเลาะ มื้อนี้ขอเปลี่ยนขาเลาะ พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์คัก คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก สิถ่ายคลิปไปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายๆ โดนๆ มาถ่ายวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ทิศ มาเลาะจ้า มาเลาะ มาเลาะ เลาะชมวิวบรรยากาศ พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์คัก คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก สิถ่ายคลิปไปให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายๆ
บ้านผู้ใดแม่
<laughs> จำกันบ่ได้แล้วบาดนี้ <laughs> อาทิตย์ มาเลาะจ้า มาเลาะ มาเลาะ เลาะชมวิวบรรยากาศ เขื่อนลำปาว พุ้นน่ะ ข้าวนาปังเพิ่นงามงามเพื่อนๆ งาม งามคัก ป๊าด อุดมสมบูรณ์ ยังอีก คำพังเพยของขวัญ ยังอีก คำพังเพยของขวัญ บรรยากาศอันติดเขื่อนลำปาวเด้อค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวมาเลาะ มาเลาะ มื้อนี้ขาเลาะ ขาเลาะ ใส่บักกอก เบิ่งบักกอกแหน่ บักกอก เก็บบักกอก อุ๊ย บักกอก บักกอกอย่างหลายเลย
ดูไหมเนี่ย
กัดบ่ บ่ ใส่บักกอก เบิ่งบักกอกแหน่ อุ้ย บรรยากาศ มื้อนี้ขี่ซาเล้ง ซาเล้ง <laughs> เลาะ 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 มื้อนี้ยายพาเลาะ ขาเลาะ มื้อนี้ขอเป็นขาเลาะ
เออ ไปเก็บไป
งามอีหลี ข้าว ขอถ่ายข้าวแหน่ อู้ย งามคัก งามคัก ข้าวนาปังเพิ่น งามอีหลีเลยเพื่อนๆ งามคัก อู้ บ่เขื่อนลำปาว พุ้นน่ะ ข้าวนาปังเพิ่นงามงามเพื่อนๆ งาม งามคัก ป๊าด อุดมสมบูรณ์คัก พี่น้องเอ้ย กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำ ถิ่นหยังคือเพิ่นว่าอิหยังก็กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ น้ำกำลังไหลบุญ อุ้ย ยอมรับเลยบรรยากาศ กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ ดีดีดี บ้านเพิ่น อุดมสมบูรณ์ อบอุ่น น้ำใสไหลมา น้ำกระจายใสเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้กะเช้าวันอาทิตย์เนาะ เช้าวันเอ้ย
เหมาได้จ้า
เอาวิวต่อ ดีดีดี บ้านเพิ่น อุดมสมบูรณ์ อบอุ่น น้ำใสไหลมา น้ำกระจายใสเพื่อนๆ ผู้ใดอยู่กาฬสินธุ์หรือว่ามีลูกใภ้ลูกชายอยู่กาฬสินธุ์กะมาแวะทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อ
บ้านผู้ใดเนี่ย
จำกันบ่ได้แล้วบาดนี้ น้ำกำลังไหลบุญ อุ้ย ยอมรับเลยบรรยากาศ กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำ ดีกอก เก็บบักกอก อุ้ย บักกอก บักกอกอย่างหลายเลย
ดูไหมนี่
กัดบ่ บ่ นั่นล่ะ อันคำอิหยังของเพิ่น คำพังเพยเพิ่นของอันจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นน่ะ
เออ ไปเก็บไป
งามอีหลี ข้าว ขอถ่ายข้าวเนี่ย อู้ย งามคัก งามคัก ข้าวนาปังเพิ่น งามอีหลีเลยเพื่อนๆ งามคัก อู้
บ้านผู้ใดนะ
<laughs> จำกันบ่ได้แล้วบาดนี้ <laughs> บรรยากาศดีดี บ้านเพิ่นบรรยากาศอย่างดีเลย เฮ็ดนาปัง อยู่ติดเขื่อนลำปาว อยู่ติด ข้าวนาปังเพิ่นก็งามงาม งามคักเพื่อนๆ <laughs> ขาเลาะ ขาเลาะ มาชมบรรยากาศ ข้าวนาปังเพิ่นก็งามงาม งามคักเพื่อนๆ น้ำกำลังไหลบุญ อุ้ย ยอมรับเลย